สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อยู่ในไลฟ์อะไรคะ
ในไลฟ์ gmmtv ครับผม Fan Day Fan Day gmmtv Fan Day in Bangkok ครับ
ครับ ผม
อ่า
สองพันยี่สิบสี่
อ่า
อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยว่าใครเป็นใครบ้าง
อ่าครับ
สวัสดีครับ ผมจิมมี่จิตรพลนะครับ
อ่าสวัสดีครับซีทวินันท์ครับผม
สวัสดีครับวินนี่ครับ
เย้
สวัสดีครับสตางค์กิติภพครับ
มาพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้ เพราะวันนี้
เรามาทำอะไรกัน
อ่าอย่างอื่นเลย
ได้
boost boost กันก่อนได้ไหม
ได้เลย
อ่า boost กันก่อนดีกว่า แต่ว่าวันนี้เรามีคนมา boost ด้วยนะ
อ่า
อ่าเชิญเขาเข้ามาเลยดีไหม
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
มาเลย
ขอเชิญน้องสำรวยครับผม
น้องสำรวย
สำรวยมานี่เร็ว
น้องโอเชียน
โอ้โหเดินช้าด้วยไงเป็นสล็อตไงเป็นสล็อตเดินช้าซะด้วย
อ่า นี่ให้น้องสตางค์พามา
อ่ะแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตฝากแฮชแท็กของวันนี้ก่อนนะครับแฮชแท็ก
อืม
gmmtv Fan Day in บี เค เค Live เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอส เจ เอส ครับผมซื้อบัตรได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
ครับผม อ่า ใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถไปดูกันได้เลยนะครับ
ครับผม
อืม
เราลงมาถ่ายรูปกับหน้า backdrop กับน้องๆดีไหม
ได้เลยได้เลย
อ่าได้เลยได้เลย
มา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 
เริ่มกันที่มาวินนี่ซังกับน้องสำรวยดีกว่า
ตรงไหนดี
โอเคได้ครับ
อ่า อ่ะก่อนอ่ะก่อน
ถ้ามางานนี้จะต้องโพสยังไง
ถ้ามาอันนี้จะลำพูนยังไง
สมมติเอออ่ะ backdrop ด้านหลัง
อ๋อ มันมี
มานอนก็ได้อะ
ลมอยู่ข้างในตลอดเลย
อ่ะหนึ่งสอง
อ้าวแล้วสับปะรดไปไหน
แชร์อีกสักแอคอันหนึ่งสองสามแชร์เออน่ารักมาก
เขาบอกว่าถ้ามาหน้างานจะเจอน้องมาเดินเล่นกับพวกเราด้วยนะ
ใช่แล้วคือถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ทุกคนมาทุกคนจะเจอสำรวยทุกคนจะเจอน้องๆทั้งสองคนเนี่ยวิ่งทั่วงานเลยอ่า
ถ่ายอยู่
ๆมาโอ้ดูคู่ต่อไปกันดีกว่า
มาแล้วครับมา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 ถ่ายรูปกันดีกว่าโอเชียน
ขอท่าที่หนึ่ง
ถ่ายที่หนึ่ง
อ่ะท่าที่หนึ่งนะสามสองหนึ่งแชร์
ถ่ายที่สอง
ท่าที่สองมาสามสองหนึ่งแชร์
ถ่ายที่สาม
อ่ะสามสองหนึ่ง
สำรวยไอ
โอ้โห
มานอกจากนี้แล้ว
ครับผม
อยากเห็นลีลาของน้องสอง
อยากเห็นลีลา
ทั้งโนทั้งโอเชียนและสำรวยได้
อ่ะงั้นเชิญทั้งสองคนตรงกลางดีกว่า
มา center
ให้โชว์ลีลากันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเราเป็นแดนเซอร์ประกอบ มา battle กันหน่อย
มาลองดู
พร้อมนะพร้อมนะเด็กๆพร้อมนะ
พร้อมยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
สำรวยเป็นสล็อตจริงๆอะ
สำรวยช้าครับเพราะว่าสำรวยเป็นสล็อต
สำรวย สำรวยช้าจริง
เอาเอาเวอร์ชันบูทบูทน้องนะ โอเคมา
โอเค
สิงมา
เฮ้ย
เอ๊ะ นี่อยู่สตาร์ลิมปิกใช่ไหม
เอ้ย
โอ้ยโอ้
เอ้ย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 
ย
ทำไมลูกเกี้ยวกาดจังอะ
เอ้ย อุ๊ยดีดมาก ดีดเลย
สำรวยสู้สำรวยสู้
สำรวยมาสำรวยมา เออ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  เอาโวเชียนเหนื่อยไหม เออ
อ่ะคือน้องสำรวยเนี่ย keep character เพราะว่าเป็นสล็อตฉะนั้นยังทำทุกอย่างแบบช้าอยู่
อ่า
อ่า
โอ้โห ดูดูก่อนคือ
ไหมเอาน้ำไหม ฮะ
ฮะ
โหดัดเสียงด้วย
แมวเฮ้ย มีเสียงด้วย
แมว
เออโอ้โห
มาอันนี้เรียกว่าเป็นความสนุกที่แบบแค่ sample เท่านั้น
เออ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้มาจะเจอยังไงบ้าง
อ่ะ ดู sample ไปแล้ว มัสคอตเต้นขนาดนี้ เราทั้งสี่คน ผมว่าไม่ drop แน่นอนอืม
จะขนาดไหน อืมเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ต้องมากันอยากให้มากัน เพราะว่าอยากเจอทุกคนเลย
อ่า ใช่ครับ
นะจ๊ะ แล้วก็น้องๆก็อยากเจอทุกคนด้วย
ใช
เออไม่ให้น้องหันมาหน่อย
่
เฮ้ยสำรวยสำรวยทำงานก่อนลูก
สำรวย สำรวย
สำรวย
สำรวยช้าไปหน่อย สำรวย อ่า
อ่ะโอเค เราเราไป move ดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะมาเจอกับอะไรบ้างเราบูธต่างๆของ
ได้เลยครับ
อ่าไปดูกันเลยดีกว่า
เรา
สำรวยกับอโวเชียนตามมา มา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  เดี๋ยวนะ
อืม
เอาน้อง
ผมเข้า
ตอนนี้ให้น้องพักก่อนเมื่อกี้
น้องเหนื่อย
อันนี้เราเข้าด้วยปะ
คือเต้นฉ่ำละ
ครับผม
อ่ะต่อไปที่เราจะเรากำลังจะเดินไปเนี่ยเราจะเจอกับอะไรนะ
ตู้กัชปอง
อ่ะไม่ จี เอ็ม ที วี กาชา
อ๋อ gmmtv กัชชา
ใช่
อ่า ไปดูกันดีกว่า คืออันนี้ที่เขาทำใหม่คือมันเป็น mirror ที่เป็นพับใช่ไหมพี่
อ่า
ก็คือเป็นรูปของจิมมี่ซีกับของน้องวินนี่สตางค์อ่
อ่า
ครับผม
า เราเข้าไปดูกันดีกว่า
ไปเลย
มา
อ่ะสองตู้แรกมีเอ่อจิมมี่ซีลองหมุนก่อน
ลองหมุนก่อน
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ตัวอย่าง
อุ้ยมีตัวอย่างหน้าตู้ด้วยนะ
มีเราอยู่ข้างในละ สมมุติว่าหมุนได้แล้วก็แก้ก็
อ่าก็แก๊กก็แก๊ก
อ่า
อ่า
อ่าเฮียจิมเบิร์ดเฮียจิมเบิร์ด
เข้ามาดู
ปั๊บ
ฮาน่า
อ๋อ มันเป็นกระจกแบบ
ขาดาสี
เป็น secret เหรอ อันนี้คือ secret อุ้ยเอาปิดก่อน
ปิดทำไมไม่ทันแล้ว
อ๋อ มันจะมี secret ด้วยใช่ไหม
ใช
อ่่า อ๋อ อันนี้คือซองอันนี้ มีสามแบบ
อืม
ครับผม
มีสามแบบแล้วก็อันอันที่เป็น secret ก็คืออันนี้
มา
อ่า
เรามาตู้ของนี่ค่ะ
มาตู้ของวินนี่สตางค์
ครับผมในส่วนของตู้นี้นะครับผมก็เหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นกระจกเนาะเป็นกระจกไว้สำหรับแบบว่าเช็คหน้าเช็คตาอ่าแต่งนงแต่งหน้าได้
ไหนชมกันหน่อยดีกว่า อืม อ่าแต่งหน้า อะไรแบบนี้อ่า
ครับผมงั้นผมขออนุญาตหมุน
ได้เลยมีละ
อ๋อโอเค
ปึ๊บอ่ะสมมติว่าได้แล้ว
อ่า ปึ้ง
อ่าได้แล้วนะครับฝากอ่าฝากคุณสตางค์เปิดดีกว่า
เออ อ่าหนึ่งสองสาม
อ่า ปึ๊บ
ทำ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 
ชาดา
ขาดา
อ่
นี
อ่
่
าเป็นกระจกของน้องสตางค์นะครับผม
า อ่า
เออ
อ่าไหนโชว์ซิว่าฟีเจอร์มันทำอะไรได้บ้าง
นี่เปิด
อ่าแต่งนงแต่งหน้าอะไรว่าไป
ปึ๊บ อ่า เฮ้ยดีนะ พับเก็บเก็บใส่กระเป๋าไปพกพาได้ง่ายอ่า
เก่งมาก อ่ะคือนอกจากนี้เนี่ย กลมๆวันนี้เรามาลองเล่นเกมตรงนี้ได้ด้วย
ยังไม่พอมี
เออ
ยัง
เกมเพิ่มอีกอ่าไปกันต่อ
มีอีกครับผม
เรียกได้ว่าคุ้ม
อ๋ออันนี้ที่ที่ปล่อยลูกบอลแล้วไหลลงใช่ไหม
ใช่
คือถ้าไหลคือต้องให้ไหลลงไอ้ตรงเขียวๆอ่าไหนลองสิมาเปิงเปิง
เอ้
อ่ะ
อ่า
ย อันนี้ถือว่าถูกต้อง
อ่ะถ้าเราถ้าถ้าเราได้แบบนี้เราก็จะได้
การ์ดจะเป็นการ์ด photocard
photocard
อ่า
ลายเซ็นด้วย
คือเป็นแบบ random
ใช่
อ๋อมีประมาณสิบการ์ดถึงไหม
เยอะมาก
เยอะมาก
ใช่
เยอะมากใช่ไหม
เอาเป็นว่าเพียงแค่ลูกบอลตกลงช่องติ๊กถูกคือรับไปเลย
ใช่
อ่
photocard
แต่ละคนมี
า
trick ไหมว่าทำยังไงมันถึงจะลงช่องสีเขียวให้ได้เราต้องหย่อนจากฝั่งไหนบ้าง
โอ้โห นี่ <laughs> ไม่ได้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 มันต้องมันต้องหย่อนจากด้านบน
อ่า อันนี้คือ การ
รอกรรมการหัน
เออ
เออ
หน้าปุ๊บ
อันนี้มันคือการเสี่ยงดวงอ่ะคือเราเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะมายังไงแต่ว่าอ่ะลองเสี่ยงดูอ่ะ
อ่า มานะ
ได้ไม่ยากนะไม่ยากนะลองดูลองดูกันแล้วก็คือมันจะมี secret ด้วยใช่ไหม
ใช่
ในการ์ด random
ใช่
อ๋อก็จะมีลายเซ็นของวินนี่สตางค์ของจิมมี่ซีด้วย
ใช
ครับผม
อ่าน่าสนใจ
่
น่าสนใจน่าสนใจ
น่าสนใจ
อยากให้ทุกคนมาเล่นกัน
อ่ามีไหมมีให้โชว์ไหม
อ่ะมีมีตัวอย่างมีตัวอย่างมาให้ดู
อ่า
นี
นี่ของแต่
อ่
่
ละคน
า
แบบนี้
เลย
เป็นลายเซ็นของพวกเรานะครับผม
อ่าครับผมขอบคุณครับ
เออ
หล่อ
นี่ก็จะมีลายเซ็นของพวกเรานะครับทั้งสี่คนนี่เลย
น่ารักมาก
อ่า
มา ต่อไปนอกจากนี้ไม่พอเท่านั้น เรายังมี
มีตู้ถ่ายรูป
photo
photo booth นะครับผม
photobook
photo booth
อ่ะเดี๋ยวเราให้พี่จิมมี่กับพี่ชีลองกรุบกริบถ่ายรูปกันสักหน่อย
มากันเลยดีกว่าอุ้ย
อ่ะเราจะมี frame อะมี frame อะไรบ้างอะ
อันนี้มีเฟรมของพี่บุญเปรมของจิมมี่ซีของวินนี่สตางค์แล้วก็ของมิ
อืม
พี่มิวกับเลิฟครับผม
วเลิฟนะครับ อ่าอู้
เออ นี่ มันจะ feel นี้เนาะ
<laughs> นี่อ๋อก็คือคู่หนึ่งก็จะมีสองกรอบ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็คือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งโอเค
อ่ะ เราลองเข้าไปถ่ายรูป
มาลองกันเลยดีกว่ามาอันนี้ฝากกันไว้ก่อนมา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 
มาระหว่างนี้อ่ะลองเข้าไปดูซิว่าใครเป็นอะไร
เลือกกันเลยดีกว่าเอาเฮียวอันไหนเลือกเลยนะ
หืม
เฮียเป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
แล้วได้ว่ากล้องของเราเนี่ยบอกว่าแบบเหมยตูมาให้อย่างดีเลยนะเกลี้ยงเกลาเลย
คือ
สี่
ไม่ต้องผ่านคลินิกจิมมี่มาก่อนสามารถ
เออ
อืม
เข้ากล้องนี้ได้เลยเพราะว่าน่าจะใส่ดีมาก
อันที่สองเหรอ
หนึ่งอ่ะไป
อ่ะอันที่สองถ่ายหนึ่ง
ไปอันที่สอง
สองสามแชะ
แอะ อ่า
อ่า
เดี๋ยวรอรูปแป๊บ
เดี๋ยวรอรูปมาดูเออ
มา
โหน่าใส่จริงๆใส่เลย
หน้าใส่ใช่ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารูปให้
ใส่เลย
โอเค
กรอกเบอร์มือถือเพื่อสะสมนะไม่เป็นไร
เดี๋ยว
มาแล้วก็รอ
เดี๋ยวรอรูปแป๊บหนึ่งนะคะ
รอรูปใช่ไหมอ่า
อ่ะ
อันนี้
แต่ว่าเป็น
ระหว่างนี้
ครับผม
นอกจากนี้คือเราได้เตรียมโชว์อะไรมาให้แบบแฟนๆได้ลุ้นพรุ่งนี้บ้างคะ
อ่าโชว์ โชว์พรุ่งนี้เหรอ
อืม
ก็ต้องเก็บเป็นความลับสิมันจะบอกตอนนี้ได้ยังไง
มันมีเพลงที่เราเขาได้เราต้องได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆต้องลุกขึ้นมาเต้นไหม
อ่ะผมว่ามีแน่นอนมีมีให้เต้นแน่นอนคือมันจะเป็นเพลงที่อ่ะทำให้แฟนๆแบบลุกขึ้นมาแบบกระโดดไปด้วยกันกับเราอ่า
เออเพราะฉะนั้นให้แฟนๆเตรียมข้อเข่าให้ดีเลย
เตรียมข้อเข่า <laughs> แล้วก็ใส่สนับเข่าไว้ละกันใส่สนับเข่าไว้ละกันก็ผมว่ามันแน่นอนครับพรุ่งนี้อืม
ความพร้อมตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ความพร้อมผมว่าก็ วันนี้ก็พร้อมเต็มที่นะ
ครับ
พร้อมเต็มที่
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้ว
วันนี้เลยก็ได้
<laughs> วันนี้ไม่มีไม่มีคนดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เฮ้ยรูปมาแล้วไหนโชว์รูปไหนสี
ไหนโชว์รูป
นี
นี่
เออ่
อะโชว์รูปโชว์รูป อ่า
น่ารักแน่นอนว่ารูปนี้เดี๋ยวไปเจอกันในโซเชียลมีเดีย
เออ เออสวยเลย
เอาฝากแบบว่าทุกบูธของเราเนี่ยแฟนๆสามารถมาเดินได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลย
อ่า
อ่าบูธเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
ใช่ทุกเนี่ยทุกพื้นที่งานเลย
อ่า
ครับ
มาเดินเล่นได้เลย
ครับผมก็คือโชว์ของวินนี่สตังเริ่ม
บ่ายโมง
บ่ายโมงตรงนะครับ โชว์ผมจะเริ่มทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
นะครับ ซึ่งแต่ว่างานจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ ทุกคนสามารถมาร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตรงได้เลยนะครับ
อืม ครับผม
อ่าวินนี่ตังถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูเลย
อ่า มายังมายัง
โอเคเดี๋ยวแบบระหว่างนี้เราเราไปบูธต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปมาให้
ได้เลยครับ
มากำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการ
มามามา
โอเคได้ครับผม
ไปบูธสุดท้ายของตรงนี้จะเป็นของเอ่อจุนทรี
มา
merchandise
อ่าส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น
Merchandise
merchandise ของทาง gmmtv นะครับผมมีไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าเป็น fluffy card ใช่ไหม
ถูก
fluffy
Fluffy card
เอาไว้ใส่บัตรต่างๆนะครับผมนิ่มมาก
อ่า เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักโอ้ยขอบคุณครับ อันนี้น่ารักเลย
นี่
ๆ นอกจากนั้นยังมีนี่ด้วย เซตการ์ด
นี่ เซตการ์ดที่บอกเป็น random card
เรียกว่า
ครับผม
อ่า
random card นะครับ เป็น collect collectible random card ครับผม
อืม
ลองแกะมาดูหน่อยดีกว่า
ผม
เป็นการ์ดสุ่มนะ
อย่าบอกนะว่ามี secret ด้วย
มี
ก็สุ่ม
มี
ฮันนะ
เอออาจจะสุ่มดู
อ่า
อ่า
อ่าประมาณนี้อ่ะ
ไหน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 
ลองเปิดสิ
จิมมี่ซีไหนลองซิ ปึ๊บ อ่ะ นี่
จะมี secret ไหม
มี secret ไหมนะ
น่ารักมาก
เออ
คืออยากซื้อเลยเป็นการสุ่ม
อ๋อ
อ่าโอเค
เดี๋ยวเจอ secret
แต่วันนี้นอกจากนี้ยังมีน้องนี่
ไม่จะหลุดอีกแล้ว
นี่ตัวใหม่
เออ
เออ
อันนี้คือติดสอยให้ตามไปกับเรา
เป็นโมเดลน้องอะไรนะ เออ
อืม
อ่าเพิ่มเติมคือมีสับปะรดมาด้วยอ่
เออ
เวอร์ชันแรกของเราเป็นยังไง
า อะไรนะครับ
เวอร์ชันแรกของเราเป็นยังไง
เวอร์ชันแรกก็จะเป็นไม่ไม่มีสับปะรดอ่าแต่อันนี้เพิ่มเติม
อ่า แล้วน้องนั่งห่วงยางนะรอบนี้
นั่งหงยา เอ้าตอนแรกอ๋อตอนแรกตอนแรกใส่ใช่ไหม
ตอนแรก ใช่เหมือนเสื้อเลย
อ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็นแบบนั่งอ่าอ๋อที่ที่เปลี่ยน
มาสำรวยละสำรวย
น้องสำรวย
โอเคในส่วนของสำรวยนะครับ ก็คือตอนแรกก็จะเป็นน้องแบบยืนอยู่ ส่วนอันเนี้ยเป็นน้องแบบว่านอนเลยนอนกอดนอนกอดถุงเงิน อ่า เป็นเวอร์ชันสองครับผม
อ่า
มามาซื้อได้ตั้งแต่เวลา
ครับผมสามารถมาซื้อได้ตั้งแต่เวลาสิบเอ็ดโมงครับผม
สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงตรง อ่าอันต่อไปก็คือเสื้อนั่นเองที่เราใส่กันอยู่
อืม
ไหนโชว์หน่อยซิ
ครับผม
นี่
เสื้อมันเป็นยังไง ด้านหลังมีลายด้วยนะ
อ่าไหนโชว์ลายด้านหลังซะหน่อย
อา
ด้านหลังมี่ลายด้วย ไหนเฮียหันห่ลังนะคะ
นี ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ฮะข้างหลัง
โชว์เสื้อด้านล่าง
มีโอเชียด้านหลังด้วย
อ่า เป็นชื่อ
เออ น่ารักนะคือผ้าใส่สบาย
ครับผม
นุ่ม
เป็นแบบวินเทจ
ใส่สบายเลย
นะคะ
อ่า
ไหนมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าให้เปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ละคู่เต็มร้อยตอนนี้ได้เท่าไหร่
ครับผม เต็มร้อยให้เท่าไหร่ ผมว่าพวกเราทั้งสี่คนก็เต็มร้อยกันตลอดนะ
ครับผม
เต็มร้อยกันตลอดก็
เรียกได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยคือวันวันปล่อยของของพวกเราเลย ทุกคนจะเห็นความเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ทุกคนจะดูแล้วจะตะลึงอ่ะ
อ่ะ
อ่า เต้นผิดยอม
ไม่ไม่ไม่เต้นผิดไม่เต้นผิดหรอก
ยอม
ผมว่าพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยทั้ง เออผมว่าเราน่าจะใส่กันสุด สุดมากๆก็
ครับผม
ผมว่าอยากอยากให้แฟนๆตั้งตารอนะครับเพราะว่า
ครับผม
มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยอ่า
อ่ะเมื่อกี้ของจิมมี่ซีเขาบอกว่าต้องเตรียมแบบข้อเข่ามาด้วยของมินิสตาร์เนี่ยจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหม
อ่า เตรียมอะไรดีเพื่อน
เพลงเราเป็น feel ไหนแฟนคลับต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
มันมีทุก feel เลยนะ ไม่ว่าจะแบบว่า part เศร้า part สนุก part เฮฮาคือบอกไม่ได้ อยากให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาดูมากกว่า
ต้องถึงขั้นร้องไห้ไหม
พาเศร้าเลยเหรอเรา
มีปะปนกันไปครับพี่ซีอ่า
อ่าโอเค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 
ปะปนกันไป
อ่ะน่าสนใจน่าสนใจมีหลากหลายอารมณ์
ครับผม
อืม
อ่ะนอกจากนี้เรายังมีเพลงที่เพิ่งปล่อยกันไปอีกด้วย
เอ
อ่า
อ่า
เออ
อ
เพลงใหม่
อ่ะ
ของน้องวินนี่ของน้องวินนี่
ครับผมของเพลงของพวกผมนะครับ ก็คือขั้วตรงข้ามครับผม
อ่า
แน่นอนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่า
มาแล้วแบบอยากจะถามว่าแบบ
อืม
ที่มา
ที่มาของเพลงนี้เป็นยังไง
ที่มาที่ไปมาจากพวกผมสองคนครับผมก็คืออย่างอย่างที่บอกว่าเหมือนอย่างที่จะสตางสตางค์พูดอยู่บ่อยๆว่าเหมือนยินหยาง คือเป็นความ ไม่เหมือนกันที่มันลงตัวอ่าถึงแม้เราจะ
อืม
อืม
เป็นขั้วตรงข้ามกันแต่ว่าเรามาเจอกันตรงกลาง
เอ
อ่า
ได้ อ่า
อ
โอ้ดีนะดีนะ
ดีมาของคนละ
นี่ อ่าของผมนะครับ Love is you ครับผมอ่าความความหมายของเพลงที่แต่ง
ครับก็ตั้งแต่ได้รับโจทย์มาว่าต้องมีเพลงก็โทรไปหาเพื่อนก็คือคุณไมโลเพื่อนผมเองนะครับ
อืม อ่า
ก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนอยากแต่งเพลง อยากทำงานร่วมกับเพื่อน แล้วก็เออบอกว่าขออะไรก็ได้แต่ว่าอยากเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆ แล้วก็ขอบคุณทั้งเอ่อขอบคุณแฟนคลับทั้งปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ว่าจะใช้เนื้อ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 เพลงเนี่ยจะใช้เป็นแบบฉันกับเธอ
อืม อ่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
าเฮ้ย feel แฟนอยู่นะ
โอ้ย
ฉันกับเธอแบบกับแฟนคลับอะไรแบบนี้
ต้องมาลองฟังสดๆที่นี่ครั้งแรกที่
ครับผม
ที่ยูเนียนฮอลครับผม
ครับผม
ที่ยูเนียนฮอล <laughs> gmmtv Fan Day ครับผม
แต่ว่าเพลงของคุณสองคนเนี่ยคนตรงข้ามมีท่าเต้นด้วย
มีท่าด้วย
อ่ามี
อ่า
เออ ยังไงลองสอน
อ่า ต้อง sample เหรอ
เอาต้องสอนต้องสอน
เออเออสอน
อ่ะ
หน่อยเดี๋ยววันนี้เต้น
หน่อยสอนหน่อยเดี๋ยว
สามสอง
กัน
ให้เต้น
หนึ่งไปครัวบัวครัวลบแน่นอนมันต้องดึงดูดเข้าหากันลองเพียนไหมเนี่ย
ยัง เออ
ไม่
ได้ได้ได้
คนตรงข้ามกันอย่างเธอกับฉันมันก็ต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้น
เออ
อ่ะประมาณนี้ละกันประมาณนี้ละกันน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออเออ
มา
สอนสอนหน่อยค่ะ
สอนสอนจิมมี่ซี
อ๋อต้องสอนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเต้นกันเดี๋ยวมี
สอนด้วยเดี๋ยวมี
โอ้โหตายละเอาคุณสอน
เต้นกัน
เออ
เลยเดี๋ยวผมพากให้ทำท่านะอ่ะก่อนอื่นขั้วบวกขั้วลบ
โคบวกโคลบอืม
อ่ะ
ขั้วบวกขั้วบวก
โคบวก
เออ
โคบวก
ขั้วลบ
โคลบ
ลบปุ๊บดึงออกนี่
ลบปุ๊บดึงออก
ลบดึงออก
อ่า
อ่า
ลบดึงออกเลยเออ
แน่นอนมันต้องดึงดูดเข้าหา
แน่นอนมันต้องดึงดูด หาหาลงหากะอะ
หา
กาอ่าอัน
กาอาอัน
อ่าแล้วก็
อ่าอันนี้ต้องประกบกันไง
อ่า อ๋ออ๋อกาอาอัน
แค่
เอ
อ่า
อ่า
อ
เฮ้ยผมว่าแฟนคลับมีอะไรเล่นแหละอืมอืม
มายังไงต่อครับ
โอ้ส
โอ้เอาต่อด้วย
เอาต่อด้วยเอาต่อด้วย
ขั้วตรงข้ามกันอย่างเธอกับฉั
หาเธอกับฉัน
นมันก็ต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้น
นานนี่เอาหลังชนกันแค่นี้แค่
เท่านั้น อ่า
อ่ะลองกับ
นี้ง่าย
อ่า
เพลงลองกับเพลงดีกว่า
อ๋อได้มา
ลองกับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยมาเอาเลยมา
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอช พี จี งง
รอเข้าบวกเนี่ย
มา
รอเข้าบวกเนี่ย
You and me, you and me.
พร้อมกันขั้วบวกขั้วลบหากัน
เลย
เออ
เออ
เธอกับฉัน
เออ อ่ะชนชนหันหลังชน
เออเออ
ๆอ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อุ๊ย
คุณจะมีท่าด้วยไหม
อะไรนะครับ
คุณจะมีท่าไหม
ถ้า อะไร
Love is you
โอ้นั่งฟังดีกว่าครับผมอันนี้เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้อินอินซึ้งๆครับผม
เออ เป็น เดี๋ยวโยกตามเราโยกตามในงาน
อ่า
Fan Day นะพรุ่งนี้เลย
ครับ ครับ
ได้ครับ
สามารถฟังอะไรได้ที่ไหนไหมคะเพลงนี้
สามารถติดตามได้ที่ gmmtv Record นะครับ ก็สามารถไปดูกันได้เลย มีเพลงของน้องวินนี่สตางค์แล้วก็ของจิมมี่ซีด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีฝากอีกสองคู่ด้วยนะเป็นของมิวเลิฟกับบุญเปรม
อ๋อของ พี่บุญเปรมแล้วก็มิวเลิฟนะครับ
ครับผมก็คือรวมทั้งหมดจะมี สี่ เพลงนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายหน่อยสุดท้ายฝากทุกคนแบบซื้อบัตรมาเจอกันหน้างานใครไม่สะดวกมา
ครับผมเอ่อ gmmtv Fan Day ยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็วันพรุ่งนี้เปิดเวลา สิบเอ็ด โมงของน้องวินนี่สตางค์เนี่ยเริ่มบ่ายโมงของผมเริ่มประมาณ
ครับ
หนึ่งทุ่ม ก็คือสามารถซื้อบัตรกันได้นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ทาง Thai Ticket Major ครับ
ครับผม
ครับผม
อยากให้ทุกคนมาครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่ทุกคนเลย
อ่า
ก็พร้อมที่จะเจอแฟนๆ อยากเจอครับผมก็มากันเยอะนะครับ
ครับผม เราเจอกันอยู่ครับ โอ้ยดูน้องโอเชียน
เดี๋ยวเราจะให้ทุก พาทุกคนมาหา อ่ะ น้องสำรวย เดี๋ยวให้น้องมา
น้องสำรวย
โอ้โหโอเชียนวิ่งเร็วมาก
โอ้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 โอเชียน
ตัดภาพไปที่สำรวย
โอเชียน สำรวย โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ย
เอาสำรวยมาหาพ่อมา เร็วลูก เดินเร็วหน่อย
เออไม่ไม่ไม่เขาเรียกสำรวยเรามานี่โอ้โหดีจริง
อ่า
อ่า
พอรู้แล้วข้างในเป็นใคร
ปิกจริง
รอ
มันคือเป็นน้องอะไรเป็นน้อง
รอ
น้องถอดออกมาแล้วเป็นโวชิ
เออ
เออ
อุ้ยอยากเห็นละ
เดี๋ยวเราจะให้เต้นปิดไลฟ์กัน
เออ สุดท้ายนี้แบบ
เออ feel feel
อ่า
sample sample เต้นกันกับน้องๆกัน
sample มาลองนะ
ครับผม
โอเค
มา
อ่า
เออ
อ่าลองอีกเพลงลองอีกเพลงมาอีกเพลง
I love is you ลองโยกให้ดูแล้วจะโยกโยกยังไง
โยกยังไง
เออ
โอ้โห
โยกยังไงดีพี่จิมมี่พี่ซี
ที่สร้างโลกใบนี้ให้เราโลกที่เต็มไปด้วยรักและไม่เคยมีคำว่าเหงาเพราะว่าฉันมีเธออยู่นี่ไงรักที่เธอให้กันมาด้วยใจทำให้ฉันได้เรียนรู้คำว่ารักมันเป็นยังไงรักของฉันคือทุกสิ่งที่เธอให้ไปให้เธอ Love is you อ่า
นี่นะคะมาเจอกันพรุ่งนี้อ่ะทุกคนฝากไปเจอกันพรุ่งนี้นะ
ครับผม ครับผม
ครับผมมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนมาเจอกันครับ
เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
วู้เจอกันครับ